เป็นอีกมุมหนึ่งที่เราไม่ได้เห็นในหนังไทย
หนึ่งในการแสดงที่ดีสุดในปีนี้ของหนังไทยอ่ะ
ดีฟ
มันเรียลมาก มันอัดอั้นอยู่ตรงเนี้ยมันอยากกรี๊ดออกมา
งานประเภทนี้ นับวันเริ่มหาชมได้ยากในประเทศไทย
ใครแม่งอยากจะไปเอาคนอื่นที่ไม่ใช่แฟนวะ
ไม่หวังให้ใครสักคน เข้า ใจ
หนังไทยกำลังคึกคักครับค่ายหนังน้องใหม่แต่ชื่อคุ้นหูอย่าง Branding Cinema เลยขอลุยด้วยคนครับ จากผู้คร่ำหวอดในแวดวงโฆษณา กับหนังรักในแบบโลกไม่สวยอย่าง RedLife ครับเล่าถึงโจรกระจอกที่หาเงินด้วยการปล้น เพื่อหวังสร้างชีวิตใหม่ไปกับแฟนสาวที่เป็นหญิงขายบริการ และในอีกเส้นเรื่องหนึ่งก็เล่าเรื่องราวของเด็กสาววัยมัธยม ที่เป็นลูกของโสเภณี ที่ดันไปตกหลุมรักกับรุ่นพี่ไอดอลหญิงที่ชีวิตเต็มไปด้วยปริศนาครับคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมีความแตกต่างและน่าดูยังไงบ้าง
เป็นการตีแผ่สังคมกลุ่มหนึ่งเนาะที่แบบว่าค่อนข้างน่าสนใจ
มันเป็นเอ่อ character หรือว่าอาชีพอะไรที่มันไม่ค่อยได้ถูกมาทำเป็นหนัง
ค้ายาเอ่ยค้าบริการต่างๆนานา
กล้าที่จะเล่ากล้าที่จะพูดถึงเรื่องที่คนอื่นไม่กล้าเล่าไม่กล้าพูด
ไม่ค่อยมีหนังไทยที่สื่อสารอะไรออกมาตรงๆ หรือว่าดิบๆแบบเนี้ย
dark ตั้งแต่ตัวอย่างแล้วเนี่ยแหละคือสิ่งที่แบบผมอยากเห็นมากในหนังเรื่องนี้
มันมีแง่มุมไหนในหนังที่รู้สึกว่าแบบ โหสุดอะอยากดู
เรื่องราวเกี่ยวกับหญิงขายบริการนี่แหละ
นักแสดงวัยรุ่นอย่างคุณบิ๊กดีเจอราร์ดคุณแบงค์ทิติอย่างเงี้ยครับสองคนนี้น่าจับตามองมาก
เรารู้ว่าแบงค์ มันมันทำการบ้านเยอะมันมันแบบสืบหา character อะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่ามันก็น่าจะสุดอยู่นะ
คือผมอยากรู้ว่าเขาจะถ่ายทอดเรื่องราวออกมาเป็นแบบไหน ระหว่างคนที่เป็นโจรกับคนที่เป็นโสเภณีอ่ะผมว่ามันน่าจะแบบเรียกน้ำตาได้
วงยี่สิบสอง เป็นแถวบ้านที่พี่โตขึ้นมาโรงเรียนก็เป็นโรงเรียนที่พี่เรียนพี่ก็แบบว่ารู้สึกอินกับแถวนั้น
เรื่องราวไม่ได้ based on ชีวิตพี่ใช่ไหมฮะ
มึงจะอะไรนักหนากับกะหรี่วะไอ้เต๋อ
ถ้าวันหนึ่งฉันหายไป
โดย RedLife ครับยังไม่ทันเข้าฉายในไทยนะครับ ก็ไปโลดแล่นในเวทีต่างประเทศมาแล้ว จากการฉายรอบปฐมทัศน์โลกในโตเกียว International Film Festival เมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา และยังได้รับเลือกให้เข้าประกวดในสาย Asian Future อีกด้วยครับ โดยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ หนังก็ได้ฉายรอบพรีเมียร์ในไทยกันไปแล้ว โดยในงานครับก็มีนักแสดงนำอย่างแบงค์ทิติ จอมแจมการพิชา มาร่วมทักทายผู้ชมกลุ่มแรก ที่มากันเต็มจากทั้งวงการหนังวงการโฆษณาและอินฟลูเอนเซอร์แบบเพียบเลยครับ
ดี อาชีพสุจริต
หลังดูจบแล้วครับก็พบว่า RedLife นะครับคือหนังไทยที่มีความแตกต่าง มันคือหนังรักครับที่เล่าแง่มุมสุดแปลกใหม่สุด dark ในแบบที่คนไทยไม่ค่อยได้สัมผัสกัน พาคุณผู้ชมนะครับไปสัมผัสกับอาชีพที่มีอยู่จริง แต่เราไม่ได้ค่อยเห็นในโลกภาพยนตร์ นี่คือหนังที่เต็มไปด้วยอารมณ์หม่น แต่ว่าสมจริงและ deep สุดๆเลยครับ ใครที่ชอบหนังไทยที่ดูแล้วให้ความรู้สึกแรงๆกระแทก เรื่องนี้เป็นหนังไทยอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจับตาและห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
หนังมันมีมุมที่ดีมากๆ เป็นอีกมุมหนึ่งที่เราไม่ได้เห็นในหนังไทย
เหมือนเพิ่งได้ดูหนึ่งในการแสดงที่ดีสุดในปีนี้ของหนังไทยอ่ะเป็นหนังที่เต็มไปด้วยอารมณ์หัวใจ งดงามแล้วก็สะเทือนขวัญไปพร้อมๆกัน
มันเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างที่จะแบบ deep
แล้ววันนี้มีผู้ชมจากญี่ปุ่นมาด้วย
ผมก็ตอนนี้อยู่มาไทย ห้า ปี คนญี่ปุ่นน่าจะชอบแบบนี้ เพราะที่ญี่ปุ่นเนี่ยหนังญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างก็จะเกี่ยวกับเรื่องใจ เกี่ยวกับเรื่องชีวิตเยอะมาก และผมก็ประทับใจมากเรื่องนี้ ตรงที่ว่าก็มันมีความแบบเรียว
มันมีจังหวะให้น่าติดตามต่อไปเรื่อยๆอะครับ ไม่มีจังหวะ drop เลย แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากดูเส้นทางของตัวละครแต่ละตัวว่าเขาจะเดินไปในเส้นไหนอะไรอย่างเงี้ย
RedLife เป็นเป็นยาขมแล้วกัน ยาขมยาขม ไม่ใช่ทุกคนที่ดูแล้วพอใจ แต่คำว่ายาย่อมมีประโยชน์ หนังประเภทนี้ต้องมีทุก ๆ ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปีจะต้องมีหนังแบบนี้ขึ้นมาหนึ่งครั้ง
ดูจบคือ เฮ้ย มัน dark กว่าที่คิดไว้อีกอะเขากล้าหาญที่จะทำแล้วก็เล่าแบบไปสุดทางดี
มัน real มาก มันจะมีบางอย่างที่เราอะรู้อยู่แล้วว่าเออในกรุงเทพมันมีแบบนี้ ใช่แต่ว่าในมุมมองเนี้ยมันจะลึกขึ้น แล้วมันทำให้เราแบบยิ่งอึ้งเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่ามันสามารถตีแผ่สังคมได้อย่างชัดเจนมาก
มันเป็นการสะท้อนความรักในหลาย ๆ รูปแบบและผ่านตัวละครหลาย ๆ อันนะแล้วมัน เขาก่อน
ยังร้องอยู่ ดูเรารู้สึกอึดอัดนิดนึงตอนดูคือแบบว่าออกโรงมาแล้วแบบ มันอัดอั้นอยู่ตรงเนี้ยมันอยากกรี๊ดออกมา
งานประเภทนี้นับวันเริ่มหาชมได้ยากในประเทศไทย ก็อยากให้อยากให้มียาขมแบบนี้ต่อไป
เป็นหนึ่งในหนังไทยที่ดีสุดของปีนี้ อยากให้ดูกันฮะ
มึงเจอกูเฮียมึงเจอกู